รถตู้มานะสิจะกลับแล้ว FC นะครับ นะครับถังอะไรนะฮะเดี๋ยวไปดูกันถังอะไรนะฮะ ที่นั่งเหรอ
สั่งกลองมาตีบ่ดิ
แมน
ป้า
หรือว่าหรือว่าเป็นถังไวน์
เป็นได้ทุกอย่าง
เอามาหมัก
มักประแดก
หมักไว้
มักอยู่ของ
โอ้อันนี้มันบ่แม่นเก้าอี้บ่นี่เขาเรียกเก้าอี้เนาะ
นั่งก็ได้ใช้ของก็ดี
อ๋อพี่มนต์ได้ความรู้จักพี่มนต์ด้วยเมื่อกี้
จ้า
พี่มนต์บอกว่าเขาชั่งกิโลขายเหรอ
อ๋ออยู่บ้านพี่มนต์รับซื้อประจำเมื่อก่อนเนี่ย
อ๋อ
มันออกมาจากโรงงานพี่มนต์รับซื้อเป็นกิโล
แบบนี้แล้วเดี๋ยวมาใหม่พวกเจ้านั่งอยู่แถวๆนี้แหละครับผม
เฮ้ย
แพงไหมแอชิด
ก็นี่ห้าร้อยรวมค่าส่งด้วยห้าร้อยยี่สิบบาท
อืมก็โอเค
หกอัน
ทดสอบหน่อยครับ
นะ
ชิดลองนั่งดิมันมันรับน้ำหนักได้จริงหรือเปล่า
พี่ว่าต้องเป็นเต๋อ
เต๋อเต๋อแล้ว
เต๋อนั่งได้ทุกคนก็นั่งได้
ได้ได้ได้
เออเอาทดสอบเออ
นะโอ้ชิวๆเลยแข็งแรงมาก
แข็งแรง
เป็นกองได้
เป็นกองได้
แข็งแรงมากเลย
เล่นกีตาร์อะคูสติกได้
โอเคนะครับ
นั่งได้ใช่ไหม
นั่งได้ได้สบายด้วย
โอ้
รับน้ำหนักได้
ยืนได้ไหมยืนกระทืบได้ไหมลอง
เอ๊ะรู้สึกว่า
ใจเย็นใจเย็น
ไม่
ประมาณ
รู้สึกว่าร้านนี้ไม่มีของอยากขายแล้วนะ
เมื่อกี้เซ็นเซ็นรับของคือ
6ตัว
เขาเขาไม่คืนเขาไม่เคลมให้เลยแหละ
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้นึกว่าแต่มาม่ามา ที่ไหนได้กลองชุดมา
นู่นนู่น
ปลาเต้นมาขายครับผมคือคือสั่งสั่งแล้วก็แถมปลาเต้น
อืม
ทางนั้นก็แจกได้
เนื้อวากิว
ของของคนหรือของถุงทองดูซิดูซิ
ของคนครับของคนครับ
นึกว่าของถุงทอง
อันนี้คือเอาไปกินเล่น
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสาวมนเห็นเห็นปลาเต้นแล้วคิดถึงถุงทองอีกแล้ว
ทีนี้จะมีถ้วยร้อนด้วยนะพี่นะ
ถ้วยร้อนก็มี
มีถ้วยร้อน
โอ้
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวถ้วยร้อน
ถ้วยร้อน
ไปเดี๋ยวเราไปลงของที่บ้านก่อน
จะมีแบบถ้วยร้อน ตอนนี้แบบอันนี้จะเป็นแบบถ้วยใหญ่แล้วทีเนี้ย
ไฮเทคมากเลย
เปิดร้านอีกวันไหนครับ
ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับเพราะว่า
เปิดร้านพรุ่งนี้
โอเคนะ
คืนนี้จะติดราคาก่อน
เป็นพัฒนาการของร้านอาทิตย์นะผม จากหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้เก้าอี้เพิ่ม
เก้าอี้เพิ่ม
หกที่นะครับผม
ก็นั่นแหละ ไว้เวลาคนแขกไปไทยมาจะได้มีที่นั่ง
ที่นั่งเพิ่มขึ้นอีกหกที่นะผม
ตอนนี้ก็จะเอาวางเรียงๆแถวนี้แหละ เออ คนเฒ่าคนแก่มานั่ง <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่าจะยึดเข้าไปว่าบุกบุกเข้าร้านนะพี่
เมื่อคืนเห็นมาสามคนเลยนะเมื่อคืน
อุ้ยเต็มไม่ถามพี่
เหรอ
เต็มร้านเลย
ผมสงสัยต้องทำชั้นสองแล้วมั้งเนี่ย
ดัดป้าดัดป้า
คือไม่ไม่ไม่ทำชั้นสองอ่ะจะแบบจะขอพื้นที่ไปด้านในสักนิดนึงไหนๆก็เจ้าของเออเจ้าของพื้นที่เจ้าของตลาดมาแล้ว
คำนวณดูเนี่ยจากสามคูณสามนี่มันเท่าไหร่เนี่ยหกหกคูณหกแล้วโอเคนะครับอัปเดต
ครับผม ก็นี่แหละครับก็นะก็เราได้พื้นที่ให้ยูทูบเบอร์ได้นั่งเพิ่มที่ก็ได้ความกรุณาจากพี่เหน่งนี่นะครับผมเจ้าของตลาด
ไม้
ก็คือจะเป็นแบบที่แบบเอ่อชุมนุมหรือ กินเซนกินเซนพ่วงอีกแล้ววะ
ไปไวแล้ว
พ่วงอีกแล้ว แล้วพ่วงอีกแล้ว
เอาเราไม่ได้บอกว่าสามหมื่นเลย
โอ้
ก็ในส่วนของร้าน
เก็บกดครับเนาะ
พิชิตนะก็จะเป็น character ของตัวเองเนาะจากร้านแบบ character แบบของตัวเองนะ
สามหมื่นได้แม่
ก็นี่แหละก็จะประมาณนี้ก็นั่งเล่นนั่งอะไรอยู่
เก้าอี้นั่งเล่นนะครับ
ขับรถสามหมื่นมันไม่ได้เว้าเตือนนะไล่สดมันก็ไม่ได้ไล่นะ
เก็บกดครับ
เออ
อันนี้ละจะได้เป็นที่นั่งเล่นนั่งคุยกัน
อ๋อนึกนึกว่าเป็นที่ระบาย
ที่ระบายนะก็จะได้เก้าอี้นี่ครับเก้าอี้มาแล้ว เอาไว้นั่งเล่นกันเฉย
ผมก็ว่าอยู่ตอนเช้าโอ้นอนหลับสบายมากเลยร้านที่ชิดไม่เปิด
ๆเมื่อเช้าไม่เปิดร้านใช่ไหมก็คือหลับสบายว่างั้นเถอะแล้วมันมันสามารถเก็บของได้ด้วย
ค่ะ
เก็บของเดี๋ยวก็
เก้าอี้
ผมอยากดูอยากดูที่ว่ามันมันเก็บของยังไง
อ๋อ นะครับมันนะครับ FC ตัวนะครับ
เบื้องข้างในมัน
เพิ่มเติมนะครับ
เบื้องไหนเนี่ย
เปิดกล่องลับ
แอด ก็จะเปิดข้างใน
โอ้มันเป็นแบบนี้เอง
ว่างเปล่า
แล้วเวลานั้นเราก็ปิดไว้ครับผม
อืม
เวลาเก็บอะไรมันเก็บของได้
แล้วก็เอาฝักแปรเข้าไปไว้ใช่ไหมมาไว้
เออเอาเอาก็คือเก็บกระดูก เวลาต้มน้ำซุปเสร็จแล้วก็เก็บกระดูก
สามคลิป
อ๋อเอาเล่นเราเล่นนะครับอ่าไม่ชิดไม่ทำอย่างนั้นเนาะ
ทำ
อุตส่าห์แก่ตั้งไงไหม
อุตส่าห์อุตส่าห์แก้ตั้งให้เราติทำไม่ใช่ไม่ทำทำไม่มันดีอย่างคือมันเก็บของได้ด้วยก็เลยซื้อมาไว้
อืม
นะฮะ
นั่งเล่น
อ่าฮะ
นี่แหละมานั่งนั่งจริงๆก็ได้ไม่ต้องนั่งเล่นก็ได้
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าสวจะมาแบบชุมนุมกันเยอะอะ
อืม
ก็นี่ก็อาจจะเป็นแบบที่หลับที่นอนอีเบ้ก็จะอยู่ในนี้ก็ได้
อืม
ครับผม คือไม่ใช่อะไรหรอกเขาเขาน่าจะมี Wi-Fi นี่แหละ
เออเพราะว่าตอนเนี้ยมี Wi-Fi แล้ว
ครับ
มีติดตั้ง Wi-Fi แล้วนะฮะ
โต๊ะนั่งครับโต๊ะหนังโต๊ะนั่ง
เอาอัน
แล้วมันเป็นที่เก็บของได้ไหม
อันนี้
มีเป็นที่เก็บของด้วยครับข้างใน
อันนี้มาบากนี่เอาเงินหยอดเหรียญไป
เออ
เฮ้ยแมนด้วยนี่
นี่ไงเก็บของได้ด้วยอีเบ้ข้างในเนี่ย
นี่โอ้โห
อ่าของแต่งร้านเป็นหลายขนาดเลย
ก็ก็เอาตอน
ไม่มีใครเหมือนนะ
ตอนแรกก็คิดว่าแบบสักสองหมื่นตอนนี้เราปาไปสี่หมื่นแล้ว
อืม
แต่งไปแต่งมา
สี่หมื่นนี่คือกำไรที่ได้คือหรือว่า
คือที่ลงทุนไป
ตกใจหมดนึกว่าได้กำไรแล้ว
โว้ยหามาอะไรวอตะขายได้เอ่อวอตะลงทุนไปขายมาหมาเบิดสามพันหนึ่ง
เบิดเลย
เออ
ของในร้านนี่
โมบายหมดแล้ว
มันหน่อยพูด
เบิดแล้วครับขายดิบขายดีขายป่านเทียบทีมกูได้
ดี
จนเบิดล้านยังว่าบ่ได้กำไรอยู่
ให้แต่เพิ่นบ่ถอดฟ้าบ้านไปนำฟ้าร้านไปนำมันเอาไปแล้ว
ขายได้ก็เอาเอาใส่หันเด้อขายได้ก็เอาใส่หัน
สี่
ในส่วนของชั้นวางของเนาะที่วางมาม่านะครับ ไม่มีเหลือเลยนะครับ
โล่ง
อืม
โล่งหมดเลยนะครับเหมาโดนเหมายกยกร้านไปเมื่อวานนะครับ FC ใจดีเหมานะครับพรุ่งนี้ก็ไม่รู้ดูก่อนนะครับ
พรุ่งนี้เปิดพรุ่งนี้เปิดมีมาแล้ว
อ๋อเปิด
มีของมาแล้วพี่เบสเจ้าไปหาอันเนี่ย
พรุ่งนี้เปิดร้านนะครับ
ไอ้สติ๊กเกอร์เขียนราคามา
อาจิน
เจ้าไปว่างไว้ใส่ มันอยู่ในร่างข่อยเก็บไว้ในร่างแล้วมันเจ้ามาถอดร่างหนาถอดหนาถอดหลังหาย
FC มา นะฮะ FC นะครับ มารถกระบะมาท้ายหนึ่งนะฮะ FC ชิดก็มาม่าเขาไม่มีแล้วนะฮะวันนี้นะครับ น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับของมานะฮะ
เตรียมการไว้
ก็มันก็
ใหญ่อีกแล้ววันที่
เก้าอี้มานะฮะหกตัวนะครับ อ่า โอเคฮะ อย่าลืม PC ตกิน PC Coffee PC โกโก้ PC พัทอมพัดเบตาปูแคนเสื้อปลูกภารกิจนะครับตัวละ350พร้อมส่งครับขออนุญาตลงคลิปครับ